สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกับครูกุ้งแล้วนะคะ มุมเดิมห้องเดิมนะคะ แล้วก็ครูกุ้งคนเดิมนะคะ วันนี้นะคะ ก็ จะ เขาเรียกว่าไงดีลูก ปลายเดือนแล้วเนาะจะเข้าสู่ปลายเดือนกันยาแล้วนะคะเด็กๆพูดถึงมันก็เร็วเหมือนกันนะคะ อีกหน่อยก็จะจบแล้วนะคะ จบเนื้อหาของ เล่มคณิตศาสตร์แล้วนะลูกอีกนิดเดียวนะคะ อาทิตย์หน้าก็จะจบแล้วนะคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งนะคะ วันนี้ครูกุ้งนะคะก็จะ มา สั่ง งานแบบฝึกหัดเด็กๆนะลูกเพราะครูกุ้งได้เอาวิดีโอการสอนให้เด็กๆดูแล้วนะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาสืบเนื่อง กับเนื้อหาครั้งที่แล้วนะคะ จะเป็นคลิปวิดีโอสืบเนื่องมาจนถึง แบบฝึกหัดในครั้งนี้ด้วยนะลูกนะ ช่วงนี้ครูกุ้งก็ อัดคลิปนะลูกนะก็จะอัดยาวเลยนะคะครูกุ้งก็จัดคลิปวิดีโอไว้นะคะ แล้วก็ มีเวลาว่างครูกุ้งก็จะเคลียร์งานก็คือตรวจงานให้เด็กนะคะ แล้วก็
อัดคลิปวิดีโอให้หนู
<laughs> ก็จะมีหลายอย่างที่ครูกุ้งต้องทำในเวลาเดียวกันนะคะ ถ้ามันขาดตกบกพร่องตรงไหนไปก็ต้องขออภัยด้วยนะลูกนะ เพราะว่า งานโรงเรียนก็มีนะลูกนะครูกุ้งก็ไม่ได้หยุดนะคะ งานสอนก็คือต้องทำเหมือนเดิมนะคะ ความรับผิดชอบ ในการทำงานก็มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เรียนออนไลน์มันก็ดีตรงที่ว่า เด็กๆปลอดภัยเนาะนะคะ แล้วก็เป็นการปรับตัวของเราด้วยนะคะ จริงๆเชื้อโรคอะลูกมันก็ปรับตัวตลอดเวลานะคะ มันไม่ได้แบบยอมแพ้เราเลยนะลูกนะคะ อาจจะมีโรคอื่นเกิดขึ้นมาอีกก็ได้นะคะ ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้น เชื้อโรคมันก็ พยายามแข่งกับเรา เราก็พยายามแข่งกับเชื้อโรคนะคะ ว่าใครจะชนะ นะลูกนะแต่ครู
พูดมาก
คิดว่า มนุษย์ต้องชนะแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดมนุษย์ มีวินัยในการ รักษาความสะอาดแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ วันนี้ครูกุ้งก็ จะพาเด็กๆไป ทำแบบฝึกหัดอะไรบ้างนะคะ ไปเลย วันนี้ขอพูดยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้แค่สั่งงานนะลูก หน้า170หน้า176ครูกุ้งเป็นอะไรไป หน้า176มีไหมคะ ไม่มี <laughs> ต้องเป็นหน้า176ลูก กับ177สมองครูกุ้งไปแล้วนะคะ แล้วก็178 179นะคะ <laughs> เด็กๆอย่าให้เด็กๆต้องนอนเร็วนะคะอย่านอนดึกเหมือนคุณครูนะคะ
หนูรอแม่ทำงานเสร็จ
เพราะฉะนั้นวันในวันนี้มีทั้งหมดกี่หน้าคะ176 177 178 และก็179นะคะ มีทั้งหมด4หน้านะคะทวน งานไม่เยอะนะคะ เพราะว่าคุณครูกุ้งได้เอาคลิปวิดีโอการสอนมาให้เด็กๆดูแล้วเนาะ โอเคเนาะ นะคะ งานวันนี้มี4หน้านะคะ เหมือนเดิมค่ะลูก ทำงานเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆส่งคุณครูกุ้งนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปตอนทำงานมาส่งครูกุ้งด้วยนะ ถ่ายรูปหน้าสวยๆหล่อๆของเด็กๆมาให้ครูกุ้งด้วยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ครูกุ้งก็ต้องขอกล่าวคำว่า
บายบาย สวัสดีค่ะ
พูดจนจำได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ลูกเนาะแค่ยังไงเดี๋ยว เราสะดวกกันตอนไหนเราค่อย on air หรือเจอกันใน Google Meet นะลูกนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย